วันนี้ช่างหมูก็จะไปเที่ยวเขานะครับผมเขาคิชฌกูฏนะครับ วันนี้ไม่ได้เปิดร้านนะครับผม ไปดูการเดินทางเที่ยวเขาคิชฌกูฏกันครับผม ช่างหมูนะครับ วันนี้ครับ ปิดร้านนะครับวันนี้ ไม่ได้ตัดผม เราเดินทางกันด้วยรถตู้นะครับรถตู้นู้นนะครับผม เดินทางรถตู้กันนะครับ
ต้องหาแว่นก่อน หาแว่นก่อนนะคะตอนนี้
เราก็จะให้ดูพอคร่าวๆนะครับผมการเดินทางเราจะใช้ เวลานานมากนะครับพันกว่ากิโลนะครับไปอย่างเดียวนะครับผม ก็เดินทางมานิดหน่อยก็ฝนตกนะครับตอนนี้ก็ฝนตกนิดหน่อย
ภายในแปดเมษายนและรับรถภายใน สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เราไปถ่ายก่อนจะถึงนะครับนิดนึงนะครับผม
ถือว่างานเพลง
จากอาจารย์สายันตลอดทางนะครับแต่ตกไม่แรงนะครับพอ ทดสอบนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ นี่เราก็พักนะครับพักเข้าห้องน้ำกันเลยครับผมเข้าถึงเขาคิชฌกูฏ เข้าห้องน้ำกันอยู่นะครับตอนนี้ ก่อนจะขึ้นเขานะครับก็ต้อง เข้าห้องน้ำกันก่อนนะครับ ตีห้านะครับผม รถตู้ก็จอดพอดีเลย เดี๋ยวไปดูการเดินทางขึ้นเขากันนะครับผม เขาคิชฌกูฏ จัน จันทบุรีครับ ตอนนี้ก็อาบน้ำอาบน้ำมั่งแปรงฟันมานะครับ ก่อนขึ้นเขาครับเรามารถตู้ครับมากันหลายคน ปั๊มด่วน นี่ก็มาถึงแล้วครับวัดกระทิงนะครับวัดหลวงพ่อเขียนนะครับ โบสถ์หลวงพ่อเขียน เราก็รอขึ้นรถ ไปบนเขานะครับผม รอขึ้นรถขึ้นเขานะครับวัดกระทิง
ตอนนี้เราก็ ซื้อบัตรจองตั๋วครับขึ้นขึ้นเขานะครับผมขึ้นเขาคิชฌกูฏนะครับก็ซื้อบัตรนะครับทีมงานก็ซื้อบัตรกันทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นเขากันแล้วนะครับไปรถ
คนละใบ ซื้อบัตรนะครับเรียบร้อย
บัตรก็ไปกลับนะครับไปไปกลับก็รอขึ้นรถ
ตอนนี้เราจะขึ้นรถนะครับ
ขึ้นรถคันโน้นเลยนะครับผมคันข้างหน้านะครับ น่าจะเบอร์สิบห้าครับ เปล่าไม่รู้ เราก็ กำลังขึ้นรถกันนะครับผมขึ้นขึ้นนะครับ คันเดียวนะครับก็ออกเดินทางกันเลยครับผม ออกเดินทางจากวัดกระทิงนะครับผมเดินทางไกลเหมือนกันนะครับ แล้วเราก็จะออกเดินทางครับประมาณนี้ครับมากัน ญาติพี่น้องกันนะครับผม ก็มาเที่ยวกันนะครับมามาขอพร หลวงพ่อนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านวัด นั่นนะครับใกล้จะขึ้นเขาแล้วครับผมก็จะผ่านหน้าวัดนี้ วัดสุกิมนะครับวัดที่สองนะครับเรามาจากวัดกระทิงนะครับผมมาในวัดสุกิม วัด เป็นของหลวงพ่อเขียนนะครับวัดที่เราอยู่นะครับวัดกระทิง ทีนี้เราจะพ้นนี่ไปเราก็จะขึ้นเขากันนะครับผมขึ้นเขาอยู่ประมาณ ตีสี่ตีห้าเนี่ยครับผม ก็ถึงก็ขึ้นเลยนะครับ ตอนนี้ก็ดูบรรยากาศไปก่อนนะครับ ก็มาไม่เท่าไหร่ครับมาถึงด่านเก็บตังค์นะครับก็เก็บบิลเรียบร้อยแล้วครับคนละสี่สิบบาทนะครับก็เดินทางต่อนะครับผม เราอาจจะเจอฝนมั้งครับวันนี้ฝนครึ้มน่าดูครับอาจจะมีลม
เดินทางมาเท่าไหร่ก็ฝนตกจริงๆเลยครับผมแล้วก็เราก็จอดพักนิดนึงครับทาง
เปียกฝนกันบ้างนะครับ
เขายังไม่ขึ้นนะครับผมฝนตก ก็ต้องรอกันนิดนึงนะครับจอดพักก่อนนะครับผมพัก จุดแรกอยู่นะครับผมยังไม่ได้ขึ้นนะครับก็ เปียกกันทุกคนนะครับ อิ่มบุญกันทุกคนครับเปียกด้วยอิ่มบุญด้วยนะครับผมก็ รอสักแป๊บนะครับเราเดินทางต่อนะครับฝนหยุดสักนิดนึงนะครับ วันนี้ฝนพายุเข้าพอดีนะครับวันนี้มาชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็ถ่ายรูปเล่นกันนิดๆหน่อยๆนะครับผมก่อนจะเดินทางต่อนะครับ
รอกันนานเหมือนกันนะครับกว่าจะหยุดนะครับฝนนะครับ ผมขึ้นไม่ได้นะครับผมก็ต้อง นั่นแหละครับให้ดูบรรยากาศฝนตกนิดๆหน่อยๆครับแต่ก็ตก ตอนเดินพอตกก็เดินทางต่อครับ เข้ามานี่นะครับก็มีคนขึ้นลงนะครับคนเป็นธรรมดานะครับขึ้นไปขึ้นมานะครับ เรามาตีห้าก็บรรยากาศก็ดีนะครับมืดสนิท จะมีวิวสวยๆ
เจ้าเจ้าระวังดั้งกล้องจะทิ่มหน้าฉันด้วยนะ
ดูการเดินทางกันเลยครับ
ดั้งกล้องนะ เบนขึ้นมา
รวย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  เฮงเฮง มีรถมาแล้ว ตอนนี้ก็เจอหมอกนะครับหมอกนะครับฝนตกก็มีหมอกนะครับผมก็บรรยากาศดีนะครับตอนขึ้นเขานะครับตอนนี้ก็ วันนี้ก็มาวันพุธนะครับรถก็ วันพุธที่เจ็ดนะครับก็รถก็ไม่ค่อยเยอะนะครับประมาณนี้ ตอนนี้เราขึ้นอยู่นะ กำลังขึ้นอยู่นะครับอาจจะมองไม่ชัดเจนนะครับเพราะว่าหมอกเยอะนะครับ ดูบรรยากาศโดยรวมนะครับที่นิดหน่อยนะครับ ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับผมที่พักรถนะครับจุดที่เดินทางเท้าต่อนะครับผมก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับหมอกก็เยอะนะครับตอนนี้ หมอกธรรมชาตินะครับ มองไม่เห็นทางนะครับ การขึ้นขึ้นมาต้องระวังนะครับผมขับต้องใจเย็นนะครับ มองไม่เห็นทางนะครับมีรถสวน ขึ้นลงนะครับเรื่อง ทาง นะครับ ไหว้เสร็จก็ลงมานะครับเราก็ขึ้นไปนะครับ ไปขอพรลอยพระบาทข้างบนนะครับ ก็ถึงแล้วนะครับ จุดพักรถนะครับ วัดกระทิงนะครับ เรามาวัดกระทิงขึ้นฝั่งนะครับ มามัดพวงจะขึ้นข้างหน้าข้างบนนะครับเรามาวัดกระทิงนะครับ ลงมาข้างล่างนะครับข้าง ทางก็ นิดนึงนะครับ ธรรมชาติ เส้นทางธรรมชาตินะครับ ก็ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับทางดินนะครับ ลุยกันอย่างเดียวนะครับ ก็หลังจากลงรถเสร็จเราก็เดินทางเท้าต่อประมาณ สามโลสี่โลเนี่ยครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันด้วยเท้านะครับ ประมาณนี้นะครับถึงแล้วนะครับ จุดพักรถนะครับ
ถึงแล้วนะครับ
เราลงมาแล้วก็มารอรถที่นี่นะครับ ผมขึ้น วัดไข่วัดมันนะครับ บรรยากาศก็ดีนะครับหมอกเต็มเลยนะครับ ฝนตกด้วยนะครับหมอกก็เลยเยอะนะครับ วันนี้ก็มาบรรยากาศค่อนข้างดีนะครับ
พี่น้องสาธุชนครับมาสาธุชื่อสาธุนามสกุลนะร่วมบุญสมุดบัญชีบุญมาตรงหน้าผมแล้วก็ซ้ายมือผมก็จะมีสมุดบัญชีบุญอยู่สามเล่ม
ก็ นี่คือ ใครจะขออะไรก็ขอที่นี่ได้ครับก่อนเดินทางขึ้นเขานะครับ ประมาณนี้นะครับผมขอพรขออะไรเรียบร้อยนะครับผมก็ก่อนเดินขึ้นเขานะครับ
ให้เขียนชื่อเขียนนามสกุลทำบุญเท่าไหร่ก็ได้ครับอาจารย์
เราก็ อธิษฐานเสร็จเราก็เดินทางต่อนะครับ
พระศรีก็มีทำบุญข้าวสารห้ากระสอบครับสองพันห้าร้อยบาทนะกระสอบใหญ่ๆอย่างเนี้ยนะแล้วก็จะมอบให้ครับนำมาแจกผู้ชายเป็นองค์เล็กๆก็มีนะเป็นองค์เล็กๆเนี่ยทำบุญหนึ่งร้อยบาทนะองค์เล็กๆด้านหลังจะเป็นรูปรอยพระพุทธบาทครับพร้อมด้วยผ้ายันมาโชคมาลาภครับและกองบุญสุดท้องน้องสุดท้ายฝากด้วยนะครับฝากหินฝากทรายด้วยผู้หญิงหิ้วทรายผู้ชายหิ้วหินครับเขาจะนำหินทรายขึ้นไปบูรณะซ่อมแซม
จะเดินทางขึ้นฝั่งนู้นนะครับ ให้ดูบรรยากาศ รวมๆนิดนึงนะครับ หลังจากเราอธิษฐานเสร็จเราก็เดินทางด้วยเท้านะครับ ขึ้นไปเลยนะครับผม ก็ใช้เวลาระยะ นานเหมือนกันนะครับ การเดินขึ้นเขาก็ไม่ต้องรีบนะครับ ผมไปเรื่อยๆนะครับคนเฒ่าคนแก่ก็ไปได้นะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ขึ้นเขานะครับไปเรื่อยนะครับ ขึ้นตามบันไดขึ้นไปเรื่อยนะครับ ผม หลายกิโลเหมือนกันนะครับ ขึ้นไป บรรยากาศข้างทางก็ดีนะครับ วันนี้มาตีห้านะครับ ก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ระยะทางอีกไกลนะครับ คนเฒ่าคนแก่เขาก็มาได้ครับอยู่ที่ความศรัทธาแต่ละคนนะครับผม เดินไปพักไปถ่ายรูปไปนะครับ ก็มีความสุขนะครับ เดิน ป่าเขาลำเนาไพรนะครับ ผมขึ้นไปขอพร รอยพุทธบาท เขาคิชฌกูฏนะครับ ข้างบนนะครับ ผม ก็พวกแม่บ้านก็เดินขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เราก็ ถ่ายเล่นกันมั่งนะครับ พักผ่อนมั่งช่วงที่เหนื่อยก็ถ่ายรูปกันมั่งนะครับเซลฟี่มั่งนะครับ ก็ดูบรรยากาศโดยรวมด้วยนะครับ ผม
เร็วเร็วเร็ว
ดูบรรยากาศไปก่อนนะครับ ทางวัดก็มีที่พัก แบบ พักนั่งแบบเอาแรงก็มีนะครับผมมีโต๊ะให้นั่งไปตามตลอดทางนะครับผมเราไม่ต้องรีบนะครับ การขึ้นก็ใจเย็นๆนะครับก็เป็นเด็กก็เดินตัวปิ้วนะครับตัวปิ้วนะครับผมเราก็ บรรยากาศก็อย่างนี้นะครับผมบรรยากาศแบบค่อยๆขึ้นไปนะครับผมมีดิน ทาง ดินมั่งทางเป็นบันไดมั่งนะครับผม ก็ทำใหม่ครับก็ ประมาณนี้นะครับผม บรรยากาศก็ร่มรื่นนะครับผมฝนตกนะครับสอๆนิดๆหน่อยๆนะครับผมบรรยากาศก็ คนก็ไปเรื่อยๆนะครับผมเดินกันไปนะครับตามกันไปเรื่อยๆนะครับ
นะครับจะได้อ่านรายชื่อรายนาม
ไม่ต้องรีบนะครับผมก็
นะให้เทพเทวาชาวพุทธนั้นได้
ดูบรรยากาศโดยรวมไปก่อนนะครับ
รับทราบนะครับ
ก็อยู่ที่การศรัทธานะครับตรงไหนต้องการทำตรงไหนก็ทำนะครับนี่เป็นพระป่าลอยฟ้านะครับก่อนจะขึ้นไป สู่รอยพระพุทธบาทนะครับผมก็ต้องไปเคาะข้างหน้าก็จะเป็นที่ เคาะระฆังนะครับใช้เหรียญเคาะอธิษฐานนะครับต้องการ แล้วแต่คนนะครับ ขอใครขอมันนะครับผมแล้วแต่ ความถนัดของใครของมันนะครับการขอนะครับ ก็ขอพรขออะไรก็เดินทางต่อนะครับผมทำบุญกันมั่งนะครับผม ประมาณนี้ครับเราคนไทยนะครับศาสนาพุทธนะครับเราก็ต้องทำบุญกันไปเรื่อยนะครับผม ระยะทางก็ ทำบุญไปมั่งเดินทางพักมั่งนะครับผมไปเรื่อยนะครับผมตอนนี้ก็จะไปถึงการ เคาะระฆังกันนะครับขึ้นบนไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็ดูบรรยากาศไปก่อนนะครับ เรานี่เรามาทุกปีนะครับเป็นสิบสิบครั้งนะครับเราก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมนะครับผมระยะทางนะครับก็เรื่อยๆนะครับขอพรอะไรก็อธิษฐานไปเคาะไปนะครับผม เหมือนทำบุญนะครับเคาะระฆังนะครับ อธิษฐานเสร็จก็หยอดตู้นะครับผมก็ไปเรื่อยๆนะครับเราก็ให้ดูบรรยากาศ ที่การทำบุญนะครับจากเขาคิชฌกูฏนะครับผมมาดูข้างบนนะครับบรรยากาศเมฆครึ้มนะครับผมฟ้าครึ้มนะ ต้นไม้ร่มรื่นนะครับผมดูบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ก็ดูบรรยากาศไปก่อนนะครับ บรรยากาศโดยรวมนะครับร่มรื่นนะครับบรรยากาศหมอก เย็นดีนะครับผม บรรยากาศชิลๆนะครับ
ได้อธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับทันอยู่นะเออใครจะเข้ามาก็ยังทันอยู่ นะครับพ่อค้าแม่ขายนะครับทุกเพศทุกวัยนะนะเออยังไม่ได้เหรียญนะครับที่หลวงพ่อพร้อมท่านแจกเข้ามานะครับก็ได้ นะครับทางด้านนี้ก็เตรียมเครื่องสักการะนะครับก่อนเข้าไปกราบรอยพระบาท นะครับฝั่งนี้ก็ได้นะครับจะแบบยืนยืนเป็นคู่นะครับยืนเป็นคู่นะเออ
เดินทางกันไปเรื่อยๆนะครับผมดูบรรยากาศนะครับ
โบเงินหนึ่งโบทองหนึ่งนะครับแล้วก็แล้วก็แผ่นทอง
ดูบรรยากาศข้าง ที่ทางเดินนะครับแสวงบุญนะครับผมก็เดินกัน
ส่วนจุดที่สองกองบุญนะครับสำหรับ
ผมมาตั้งแต่เป็นทางดินนะครับผมตอนนี้ก็เจริญมากแล้วครับก็มีคนขึ้นคนลงนะครับบรรยากาศก็อย่างนี้ครับตอนเช้านะครับคนไม่ไหวก็ ใช้ บริการของทางเขาได้นะครับแบก ก็มีที่นั่งนะครับ หามไปนะครับผม อันนี้นะครับ เราจะขึ้นไปนู่นเลยครับข้างบนนะครับผมครับข้างบนสูงๆนะครับผม บรรยากาศก็ถ่ายรูปกันไปเรื่อยนะครับผมพักผ่อนไปนะครับในตัวนะครับไม่ต้องเร่งรนมากนะครับ ยังไงก็ถึงครับไม่ต้องใจร้อนนะครับไปเรื่อยนะครับผม บรรยากาศให้เราถ่ายดูลงครับมันขึ้นไปนู่นเลยนะครับ ชันๆนู่นนะครับข้างบนนะครับเป็นบันไดขึ้นไปนะครับ นี่ก็ดูบรรยากาศไปก่อนนะครับ
ขอเชิญเจริญศรัทธาร่วมบุญร่วมกุศลกันเสร็จแล้วก็กราบขอพรกับท่านท้าวมหาพรหม
รู้สึกลากขาก็มีที่นั่งพักไปเรื่อยนะครับผมพัก
พระอินทร์จะได้ชื่นชมพระพรหมจะได้อวยพรมีโชคมีลาภกันนะพระคาถาก็อยู่ในป้ายนั่นแหละคุณโยม
ผ่อนหย่อนใจกันไปนะครับ หายเหนื่อยแล้วก็เดินทางต่อนะครับผมไม่ต้องรีบนะครับ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็นั่ง ชิวๆกันไปนะครับผมบรรยากาศทำบุญนะครับดูครับดูหมอกควันนะครับ
โอ้ไปในขอให้มันกับป้ายล่างให้หมดที่เหลือก็อ่านต่อไปจนจบนะคุณโยมนะ
วันนี้บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับมาเช้านะครับ
อ่าเสร็จแล้วก็คือละกันทางด้านขวามือนะ
เราเดินทางนู้นเลยนะครับผมขึ้นต่อไปอีกนะครับ ยังไม่ถึงนะครับผม ก็ถ่ายรูปถ่ายอะไรไปเรื่อยกันนะครับ ก็ดูบรรยากาศไปก่อนนะครับผมแล้วก็เดินทางต่อนะครับ ที่แรกแบบใส่เสื้อแขนยาวนะครับนี่ถอดแล้วครับไม่ไหวแล้วครับสักเริ่มร้อนแล้วครับผม
สาธุชนมาทำบุญที่ประตูสวรรค์กันยกใหญ่ เผยเผยเท่าเวสสุวรรณยาชายใหญ่ยกลงไปร่วมด้วยช่วยอวยพร ตักบาตรประจำวันเกิดกันนะคุณโยมนะใครเกิดวันไหนก็ใส่วันนั้นตามกำลังวัน ใส่ตู้สิบบาทยี่สิบบาท
รอยพระบาทเนี่ยการเดินทางของเราขาดทุนนะครับถ้าไม่อยากขาดทุนทำอย่างไรนะครับมาที่กองอำนวยการครับมาหาโฆษกมาหากรรมการนะฮะมีเครื่องสักการะท่านไม่ขาดทุนแน่นอนนะครับเจอกัน เข้ามาครับนะเชิญเครื่องสักการะได้เลย นะครับมานะครับเจอกันตามกำลังศรัทธาครับทุกเครื่องสักการะ นะกรรมการก็ไม่ได้บอกว่าจะต้องทำบุญเท่าไหร่นะฮะปัจจัยอธิษฐานเรียบร้อยใส่ในช่องข้างบนนะครับใส่ช่องบน นะครับ และธนบัตรก็อยู่ใกล้ๆกับกองอำนวยการนั่นแหละนะตรงประตูรั้วสแตนเลสนะครับมีแบงค์ย่อยแบงค์น้อยครบเลยนะเออยกเว้นเหรียญไม่มีนะมาจากจังหวัดอะไรครับพี่สาว ศรีสะเกษนะครับครับเจ้าค่ะสาธุเนาะศรีสะเกษเจ้าค่ะนะ นะครับเจ้าค่ะเนาะศีรษะ นั่นแหละเขาเรียกว่าเกนะเหรียญก็เกมครับเราไปเห็นเอามาครับ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ใครยังไม่ได้เครื่องสักการะมานะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แล้วแต่ความพร้อมของเรา มาได้ทั้งสองฝั่งนั่นแหละนะครับเราเปิดทางที่เราจะ
นะโมตัสสะ ร่ำรวยการเงินเจริญการค้าก้าวหน้าการงาน ทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสำเร็จโดยทั่วหน้ากัน ผู้ที่ยังไม่ได้กล่าวคำบูชาเตรียมพร้อมในชุดต่อไปเตรียมพร้อมนะ เดี๋ยวจะได้กล่าวคำบูชาให้นั่งลงให้เรียบร้อยก่อนจ้ะ เอออย่าเดินไปเดินมาด้านบนนู้นใส่หมวกก็ถอดหมวกด้วยนะ ถอดหมวกกันแล้วพ่อจะได้กล่าวคำบูชาให้ เอามาตรงนี้จุดนี้นั่งเลยลูกนั่งเลยเออใกล้ๆตรงนั้นแหละนั่งเลย
ผมว่าว่าไปหมดนะครับ
เดี๋ยวจะได้กล่าวคำบูชาต่อรอยฝ่าพระบาท
เพราะว่าอย่างไรหลานชายลูกแต่รอเขาด้วยนะตอนผมเจ้าที่ก็เออ
พร้อมแล้วกราบลงสามครั้งกราบ กราบ
คุณพ่อนะ
กราบ
ทุกคน
ว่านะโมพร้อมกันคง
นะครับ
แก่ตัวข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตามนะครับที่
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เตรียมน้ำ
จงร่ำรวยการเงิน
เตรียม ที่นะครับว่า
เจริญการค้า
ที่จะ
ก้าวหน้าการงาน
ขึ้นมา
ขอให้ได้สำเร็จ
มีมันจะถึง
ดังคำอธิษฐาน
เข้าไป
จนกว่าจะถึง
ทีมกันด้วย
ซึ่งพระนิพพาน
ลานอินนะ
ด้วยเทอญสาธุ
คือพระแดง ครับตอนนั้นขึ้นไปนะ
น้อมจิตน้อมใจขอพรกันบทที่ความสกุล
เข้าไปกราบรอยพระบาทก่อนนะครับตามที่
เรามาในวันนี้ปรารถนาความสำเร็จสิ่งใดก็ให้อธิษฐานไปนะ
เขาเขียนนะไว้นะครับก็ยังใหญ่ๆนะครับ บางท่านเนี่ยเข้ามากราบมาไหว้รอยพระบาทประสบความสำเร็จนะครับประสบคำอธิษฐาน
หนึ่งวันอธิษฐานหนึ่งความปรารถนาหนึ่งความสำเร็จจะได้เกิดขึ้นกับตัวเราทุกท่าน
นะ
หลังจากเราไหว้
ทุกคนค่ะ
นั่นก็ขอหนึ่งข้อบางท่านบอกขอหลายข้อนะครับหลวงปู่เข็มก็ไม่ได้เรากำหนดไว้จะต้องขอข้อเดียวหรอกครับนะ
พระพุทธบาทเสร็จเราก็จะเดินทางไปผาแดงต่อนะครับจุด สุดท้ายของ เขาคิชฌกูฏ ไปดูการเดินทางกันเลยครับผม
ถ้าขอหลาย
อันนี้ทางไปผาแดงนะครับผมจุดหมายอยู่ผาแดง ตอนนี้กำลังลงเต็มที่ ชันนะครับเนี่ยต้องระวังเด้อนี่พี่น้องมาก็ต้องระวังนะครับ ระวังลื่นนะครับระวังหัวทิ่ม ประมาณนี้นะครับผม ขอเดินทางก่อนเด้อตัวนี้
ขอน้อมถวาย ผ้า
เราก็มาถึงผาแดงเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมจุดขออธิษฐาน
ที่เป็นบริวาร
จุด ที่สูงที่สุดของเขาคิชฌกูฏนะครับผมก็มาขอเนี่ยนะครับ
เจ้ากรรม
ขอพรขออะไรก็เขียนใส่ตามผ้าแล้วก็ผูกไว้ต้นไม้นะครับสิ่งไหนไม่ดีสิ่งไหนขออะไรเราก็เขียนอีกทีนะครับ
ถึงแล้วผาแดง คิชฌกูฏเขาคิชฌกูฏ
ก็เป็นจุด
ทุกตนทุกท่านเทอญ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดา
ก็อธิษฐานอะไรก็เขียนลงอีกทีนะครับผมเขียนผ้าแดงนะครับผูกไว้ตรงสูงที่สุดที่ผ้าแดงนะครับ
ปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์
อธิษฐานอะไรก็
ปู่ตาพญานาคา
นั่นนะครับ เขียนลงไปในผ้าอีกทีนะครับผมแล้วก็ผูก
เจ้าที่เจ้าทาง
ไว้ที่นี่นะครับผม
เจ้าป่าเจ้าเขา
ถ้าพรสำเร็จเราก็จะมาอีกครั้งนะครับผมที่เราขอไว้นะครับ
เจ้ากรรมนายเวร ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
ก็เป็นความเชื่อบุคส่วนบุคคลนะครับแล้วแต่นะครับใครจะขออะไรนะครับก็ขอได้หมดนะครับ
ขอให้ท่านทั้งหลาย จงได้รับ
ก็ดูบรรยากาศ
ส่วนบุญส่วนกุศลนี้
บนผ้าแดงกันก่อนนะครับผม
จงทุกท่านเทอญ สาธุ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 ครับ
หลังจากเราขอพรเสร็จเราก็จะลงไปทางลงกลับไปนะครับ ผมก็เสร็จเรียบร้อยครับมาถึงพิชิตผ้าแดงแล้วครับ ผมก็อธิษฐานผูกไว้ติดต้นไม้แล้วเรียบร้อยแล้วครับ ผมแล้วก็เดินทาง
ทางลงครับ ขาลงครับ
เดินทางกลับกันนะครับผม
ทางกัดทาง
ตอนกลับเราก็จะมาทางลัดนะครับ
เรียกว่าทางลัดครับ
ดูนะครับบรรยากาศทางลัดนะครับ บรรยากาศแบบ ป่าชื้นนะครับ ผม ดูนะครับ เราก็ค่อยๆกันลงนะครับ ผมอันตรายเหมือนกันนะครับมันชันนะครับ ผม
ทางลัดทางลัดนะครับ ตอนเนี้ยทางลัด
ก็ค่อยลงกันนะครับ ผมดูบรรยากาศตอนลงนิดนึงนะครับ
ขาลงแล้ว ขากลับนะครับหมอกสวยมากนะครับ
อันนี้หมอกนะครับควันนะครับ ดูคนนะครับ คนก็เดินขึ้นมาเรื่อยนะครับเราก็จะลงนะครับผมก็
ดูทางลงนะครับ เราจะกลับแล้วนะครับ ผมไหว้พระพระธาตุเสร็จแล้ว
เราจะดูแค่คร่าวๆนิดนึงนะครับ ผมเพื่อ
เขาคิชฌกูฏ
นั่นนะครับ ประมาณนี้นะครับดูบรรยากาศนะครับลมเย็นดีนะครับบนครับ
ไหว้รอยพุทธบาทเสร็จเราจะกลับนะครับ ทางลงนะครับผม ลงแล้ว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 ครับ ลงแล้วครับ ลงแล้ว
เขาไม่หิ้วเราก็หิ้วก็ได้อะ เดี๋ยวเตรียมแล้วก็ไปกดติดตามนะคะ ทำไมอ่ะ งั้นนะพี่ เออ เย้ เนี่ยคนลุกเลย เหรอ แล้วไอ้ลงเป็นไงบ้าง เนี่ยตอนลงเนี่ย ก็พี่ลง
ขอพรกันลงมาก็ขากลับก็ทักทายกันธรรมดานะครับ ผมเราขาลงนะครับ เขาขาขึ้นนะครับ เราก็รถสวนกันก็ทักทายกันธรรมดาครับ
เอาเพื่อนเพื่อนร่วมทาง
ประมาณนี้นะครับมีความสุขกันไปนะครับผมก็ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เพื่อนร่วมบุญสายบุญด้วยกันไง
ให้เป็นกำลังใจช่างหมูบาร์เบอร์นะครับ วันนี้เราไม่ได้มาตัดผมนะครับ เรามาทำบุญที่เขาคิชฌกูฏนะครับ มาทำบุญมาทำบุญนะครับเกือบทุกปีนะครับ ผมมาทำบุญนะครับ ที่บนเขาคิชฌกูฏนะครับ ก็มาถึงนะครับข้างล่างนะครับ ก่อนจะขึ้นก็นี่ครับประมาณนี้ครับ เราขาลงครับเขาขึ้นครับ
อะไรกันน่าดูด้วยเนาะ
ก็มีพวก
ไม่รู้
ป่าไม้ตรวจนะครับจะ ค่าตั๋วนะครับ ผมก็เดินทางกันปลอดภัยทุกคนนะครับ ผมไม่มีอะไร อะไรครับ คลิปนี้ก็มีอะไรมากนะครับ ผมนี่ครับประมาณนี้ครับ เราลงมานะครับคนก็ขึ้นนะครับ บนเขื่อนสวยงามนะครับไม่ใช่ทะเลนะครับเขื่อนนะครับเขื่อนดิน
ออกแล้วครับ เอาแล้ว
น้ำจืดนะครับ คลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ก แชร์กดติดตามช่างหมูบาร์เบอร์นะครับเป็นกำลังใจให้เรียบร้อยนะครับวันนี้ก็พาไปทำบุญนะครับคลิปนี้ ทำบุญเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีนะครับผมอำเภอแกลงนะครับ นี่ก็เป็นมากครับก็ จบคลิปแค่นี้นะครับผมเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับผม
โอ้ไป